ครัวคุณต๋อยอร่อยแถวนี้ที่
ลาดพร้าวร้อยหนึ่งจ้า
ร้านอะไรนะครับ
ลาบลับลับจ้ะ
อะไรนะ
ลาบลับลับ
ลาบลับลับนะครับอ่าฮะเรามีกี่สาขาครับ
สามสาขาจ้ะมี
ที่
ที่ลาดพร้าววังหินนางนิวาสแล้วก็ที่นี่ลาดพร้าวหนึ่งร้อยหนึ่งจ้ะ
โอเค เมนูแนะนำร้านเราคือ
ต้มสมอึ่งไข่จ้ะ
นี่ว้าว ต่อด้วย
เนื้อย่างจ้า
นี่ ตามด้วย
ลาบเป็ด
นี่นะครับหน้าตาลาบเป็ดครับและนี่คือ
ซอยจุจ้า
และจานนั้นล่ะครับ
น้ำตกหมูจ้า
ถัดมา
ตำหลวงพระบาง
อ่าและนี่คือ
ซุปหางงัวจ้า
และที่พลาดไม่ได้
คือเสือคั่วจ้ะ
อ่าเสือคั่วนะครับและมุมนู้นล่ะครับ
แล้วอีกหนึ่งเมนูแนะนำจ้ะ เป็นจิ้มจุ่มค่ะมีหมูมีเนื้อมีจิ้มจุ่มร่วมทะเลจ้ะ
โอเค แล้วถ้ามาแถว
ลาดพร้าวร้อยหนึ่งต้องมาที่ลาบลับลับจ้ะ
รสชาติเป็นไงครับ
แซ่บหลายเด้อ
แซ่บอีหลีเด้อ
จ้ะ
แซ่บหลายหลาย โอเค